สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานกันนะคะ ขอตั้งชื่อเหรียญโปรยทานนี้ว่าดอกแก้วกานดานะคะ นี่นะคะ ได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เราก็เตรียมตัดริบบิ้นขึ้นมาทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ ความยาวที่ใช้นะคะอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ ตัดให้ปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งนะคะ ให้เป็นปลายแหลมนะคะ เวลาที่เราสอดเราพับนะคะ จะได้สอดพับง่ายๆค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เมื่อได้ริบบิ้นแล้วให้เรารวบ แล้วก็พับครึ่งนะคะ รวบปลายริบบิ้นให้เสมอกัน แล้วก็พับครึ่งค่ะ กดกดบีบๆให้เป็นรอยพับเลยค่ะ แล้วแยกริบบิ้นออกมาก่อนสองเส้นนะคะ ให้เส้นฝั่งทางด้านซ้ายมือเป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ ขวามือให้เป็นเส้นที่สองนะคะ นำเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่สามนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เอาฝั่งที่เราพับเนี่ยนะคะ สอดเข้ามาในรูเส้นที่หนึ่งค่ะ อ่า แล้วก็กางออกแบบนี้นะคะ ไปรวบเอาเส้นที่สามเข้ามาแบบนี้ ตอนนี้นะคะ ทุกเส้นก็จะคล้องล็อกกันอยู่ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้ล็อกให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญค่ะ พับปิดเหรียญนะคะ โดยพับทั้งสองเส้นนะคะ นี่นะคะ จะมีอยู่สองเส้นแบบนี้ แล้วก็พับไปทั้งสองเส้นเลยนะคะ อ่า แล้วก็พับทับวนไปให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ มุมสุดท้ายนะคะ เราจะนำปลายริบบิ้นสอดเข้าในนะคะ รูตรงกลางตรงนี้นะคะ รูเส้นแรกเนี่ยค่ะ อ่า แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นค่ะ อ่า ได้แบบนี้เนาะ แล้วก็กลับด้านมาค่ะ แล้วก็มาสอดล็อกอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยนำมาสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ อ่า สอดทั้งสองเส้นเหมือนเดิมนะคะ นะคะ สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ เราก็สอดไปให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้ว จากนั้นนะคะ เรากลับด้านมาค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมีริบบิ้นอยู่สองเส้นแบบนี้เนาะ เราก็จะพับเส้นด้านบนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ พับบิดไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นม้วนกลับมาทางด้านหน้า แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ให้ได้รูปทรงแบบนี้ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ค่อยๆเลื่อนมาที่ปลายริบบิ้นนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้าง นะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ออกตรงกลางเนาะ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดให้ อ่า ริบบิ้นให้กลีบเข้าที่นะคะ นี่จะได้แบบนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วหนึ่งมุมนะคะ หมุนมามุมที่สองค่ะ ริบบิ้นมีสองเส้นนะคะ เราก็พับเส้นบนก่อนนะคะ บิดพับไปด้านหลังหนึ่งครั้ง พับไปด้านหลังสองครั้ง แล้วก็ม้วนกลับมาด้านหน้าแบบนี้ อ่า ให้ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเลื่อนมาที่ปลายริบบิ้น แล้วนำปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้างค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วสองมุมนะคะ อ่า อีกสองมุมที่เหลือนะคะ เนี่ยค่ะ สองมุมนี้นะคะ เราก็พับเหมือนเดิมเลยค่ะ เราพับให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราพับครบทุกมุมแล้วได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ อ่า เดี๋ยวต่อมาเราก็มาเริ่มพับตรงกลางกันต่อค่ะ โดยการจับริบบิ้นที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะ มาซ้อนทับเรียงกันนะคะ จะมีสี่เส้นเนาะ เราก็ซ้อนทับเรียงกันให้ได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จับรวบค่ะ เนี่ยค่ะ รวบแบบนี้ มือด้านซ้ายประคองฐาน มือด้านขวาจับรวบด้านบนนะคะ นิ้วโป้งซ้ายคอยกดตรงกลางแบบนี้ค่ะ กดไปด้วย หมุนไปด้วย ดึงไปด้วยนะคะ กดกดดึงดึงหมุนหมุนให้แน่นนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ได้ประมาณนี้ อ่า เมื่อแน่นแล้วนะคะ เราก็หนีบริบบิ้นทั้งหมดไว้แบบนี้ แล้วก็ ปล่อยออกมาก่อนหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ปล่อยออกมาก่อน อ่า เราจะพับนะคะ เนี่ยค่ะ บิดพับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ รูตรงกลางจะอยู่ตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออก ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ อ่า เวลาที่เรา สอดออกมานะคะ บางทีปลายริบบิ้นนะคะ จะไปติดตรงกลีบด้านข้างตรงนี้นะคะ เราก็คอยดูแล้วก็คอยแกะออกมานะคะ บางทีอาจจะแบบบางคนอาจจะบอกว่า เอ้า ทำไมสอดแล้วริบบิ้นไม่โผล่ไม่ออกนะคะ ลองดูดีๆนะคะ อาจจะไปติดอยู่นะคะ อ่า แล้วเราก็หมุนมามุมที่สองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปล่อยออกมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดพับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ค่ะ อ่า ถ้าสอดยากนะคะ ใช้ที่หนีบที่คีบช่วยสอดได้นะคะ ใครไม่มีก็จะใช้เป็นแหนบก็ได้นะคะ นำมาประยุกต์ใช้ดูนะคะ อ่า นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดให้ริบบิ้นเข้าที่นะคะ เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ สองมุมแบบนี้ ก็หมุนไปค่ะ มุมที่สาม มุมที่สี่ก็พับเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราพับกลีบตรงกลางเสร็จแล้ว ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อมามาพับด้านข้างกันต่อค่ะ มันจะมีเส้นสั้นเส้นยาวนะคะ เราก็จะพับเส้นยาวฝั่งขวามือก่อน โดยการพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็อ้อม อ้อมกลีบด้านข้างมาค่ะ เนี่ย อ้อมกลีบตรงนี้มานะคะ อ่า แบบนี้ จากนั้นพับไปด้านหลังหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลับมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ นะคะ ม้วนให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้น นำปลายริบบิ้นสอดเข้าตรงกลางตรงนี้ค่ะ อ่า สอดเข้าที่เดียวกันกับที่เราสอดกลีบตรงกลางเมื่อกี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นก็ไปโผล่ออกตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบอ้อมมาแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็หมุนมามุมที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับเส้นยาวนะคะ บิดพับไปด้านหลัง อ้อมกลีบด้านข้างมา แล้วก็บิดพับไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนมาด้านหน้า ให้ได้แบบนี้ นำปลายริบบิ้นมาสอดเข้ารูตรงกลาง นะคะ สอดด้านหลังกลีบตรงกลางเลยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นให้เข้าที่ค่ะ ค่ะ นี่ได้แล้วสองมุมแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเหลืออีกสองมุมนะคะ อีกสองมุมที่เหลือเราก็พับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบให้ได้สี่มุมนะคะ ค่ะ เราพับครบสี่มุมแล้วนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ อ่า จากนั้นมาพับกันต่อเลยค่ะ ริบบิ้นยังเหลือนะคะ มาพับกันต่อค่ะ อันนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มพับเส้น นี่นะคะ มีสองเส้นนะ เราจะเริ่มพับเส้นด้านล่างก่อนนะคะ รวบเส้นด้านบนเก็บไว้ก่อน มาพับเส้นด้านล่างตรงนี้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ปิดพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปด้านหลัง ม้วนกลับมาด้านหน้า จากนั้น นำมาสอดเข้ารูด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ สอดเข้ารูด้านหลังตรงนี้ เส้นเริ่มต้นกับเส้นจบอยู่ข้างกันเลยนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ นี่ค่ะ จะได้กลีบแบบนี้ หันหน้ามาก็จะเป็นกลีบแบบนี้นะคะ มุมที่สองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พับกลีบด้านล่างนะคะ เอ่อ พับเส้นด้านล่างนะคะ บิดพับไปด้านหลัง บิดพับไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนมาด้านหน้านะคะ แล้วก็สอดเข้ารูด้านหลังนะคะ อันนี้เส้นริบบิ้นจะปิดอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ยเปิดออกมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง แล้วก็จัดริบบิ้นให้เข้าที่นะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ สองมุมนะคะ อ่า อีกสองมุมก็พับเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ วิธีพับริบบิ้นนะคะ จะพับในรูปแบบซ้ำๆกันนะคะ แต่ว่าแค่จะพับเพิ่ม อ่า ตรงลายไหนตรงมุมไหนแค่นั้นเองนะคะอ่า นี่นะคะ พับครบหมดแล้ว ได้ออกมาแบบนี้ค่ะ อ่า เราก็จะมาพับกันต่ออีกนะคะ ยังเหลืออีก เหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้ สี่มุมตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมาพับมาพับกลีบเพิ่มนะคะ นี่นะคะ เริ่มจากจับริบบิ้นบิดไปด้านหลังทางด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ บิดไปด้านหลังซ้ายมือแล้วก็บิดไปด้านหลัง จากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ มาสอดเข้ารูด้านหลังนะคะ รูเดียวกับที่เราสอดเมื่อกี้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เลยนะคะนะคะ แล้วก็สอดค่อยๆสอดไปนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกตรงกลางด้านหลังนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆจัดริบบิ้นให้เข้าที่ค่ะ เนี่ยนะคะ จะเป็นกลีบแบบนี้ นะคะ จะเป็นกลีบแบบนี้นะคะ อ่า หมุนมาค่ะ มุมที่สอง กลีบที่สองนะคะ พับเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้นะคะ บิดพับไปด้านหลังทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็บิดพับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นำมาสอดรูด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้ริบบิ้นจะเหลือสั้นนะคะ เราก็ ค่อยๆสอดนะคะ ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ สองกลีบสองมุมเนาะ ก็ค่อยๆจัดริบบิ้นไปนะคะ อ่า ก็จะเหลืออีกสอง สองมุมนะคะ เราก็พับแบบเมื่อกี้เลยนะคะ พับเหมือนเดิมค่ะ พับให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ค่ะ เราพับครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็จัดจัดให้เข้าที่เรียบร้อยแล้วได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดแต่งริบบิ้นตรงที่เหลือนี้นะคะ ตรงนี้เราตัดออกได้เลยนะคะ อันนี้เราตัดตามชอบตามที่เรามีอุปกรณ์เลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานดอกแก้วกานดานะคะ มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วก็นะสามารถนำใบมาประดับตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจขั้นตอนไหนนะคะ หรือว่ายังทำไม่ทันนะคะ ก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือใครจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ อ่า ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่รับชมด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ